งานแต่งต้องเลื่อนไหม รัฐบาลสั่งห้าม 30 วันจริงหรือ ตกลงอะไรงดอะไรปรับได้ สวัสดีครับ ชาวไทยมิธแอดครับ ชาวไทยมิธครับ ในห้วงเวลาแห่งความอาลัยนี้ ปมที่ใหญ่ที่สุดในใจพวกเราตอนนี้ คือความสับสนเรื่องข้อปฏิบัติครับ โดยเฉพาะข่าวลือที่ว่ารัฐบาลสั่งห้ามภาคเอกชน จัดงานรื่นเริง 30 วัน คำถามคือจริงหรือไม่ แล้วถ้าไม่จริง แล้วเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกันแน่ครับ วันนี้ไทยมิธจะมาคลายปมนี้ให้ชัดเจนที่สุดครับ แอดขอเริ่มด้วยข่าวสำคัญที่สุดก่อนเลยครับ เมื่อสักครู่นี้เอง 25 ตุลาคม 68 คุณไตรศุลี ไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ออกมาชี้แจงแล้วครับว่าข่าวที่ว่าครม.มีมติให้ภาคเอกชนงดกิจกรรมรื่นเริง 30 วันนั้นไม่เป็นจริงครับ คุณไตรศุลียืนยันว่าครม.ไม่ได้มีคำสั่งห้าม หรือมติให้ระงับกิจกรรมใดของเอกชนเลยครับ สิ่งที่ครม.มีมติคือการไว้ทุกข์ของส่วนราชการครับ นั่นคือให้ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์มีกำหนด 1 ปี และให้สถานที่ราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลา 30 วัน ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม 68 เป็นต้นไปครับ ส่วนภาคเอกชนและประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีได้ขอความร่วมมือครับ ย้ำนะครับว่าขอความร่วมมือให้พิจารณาปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมกับบรรยากาศ โดยรัฐบาลเข้าใจดีว่าภาคธุรกิจบันเทิงหรือท่องเที่ยวได้มีการวางแผนไว้แล้ว จึงขอให้ใช้ดุลพินิจปรับรูปแบบให้เหมาะสมครับ ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วรูปแบบที่เหมาะสมที่เราควรปฏิบัติตามนั้นคืออะไร ตรงนี้แอดขอนำข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งคุณสุทธิพงษ์ จุลเจริญ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้โพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัววันนี้ 25 ตุลาคม 68 มาอธิบายให้ชาวไทยมิธฟังครับ เพราะนี่คือแนวทางที่ชัดเจนที่สุดว่าเราจะปรับตัวอย่างไร โดยเฉพาะในช่วง 15 วันแรกนี้ครับ แนวทางได้แบ่งไว้ชัดเจนครับว่างานประเภทรื่นเริงและบันเทิงจริง ๆ นั้นควรงดทั้งหมด ซึ่งก็หมายถึงพวกคอนเสิร์ต งานเลี้ยงสังสรรค์ งานเต้นรำ งานประกวดแข่งขันที่เน้นความสนุกสนาน หรือการเปิดเพลงเสียงดังในที่สาธารณะครับ และนี่คือคำตอบที่พวกเรากำลังรอครับ คืองานที่เลื่อนไม่ได้ เช่น งานแต่งงานหรือพิธีราชการสำคัญ แนวทางระบุชัดเจนว่าจัดได้ครับ แต่ท่านต้องปรับลดรูปแบบครับ โดยมีแนวทางง่ายๆ คือต้องงดดนตรี งดการตกแต่งที่ฉูดฉาด และที่สำคัญคืองดการเฉลิมฉลองครับ ชาวไทยมิธเห็นความชัดเจนตรงนี้ไหมครับ นี่คือทางออกที่เรากำลังมองหา แนวปฏิบัติกำลังบอกเราว่าให้เราแยกสองส่วนออกจากกัน ท่านสามารถจัดพิธีการที่จำเป็นได้ เช่น พิธีสงฆ์หรือรดน้ำสัง แต่ท่านต้องงดส่วนที่เป็นงานเลี้ยงฉลอง หรือปาร์ตี้ออกไปครับ ส่วนการแสดงความอาลัยอื่นๆ ก็ปฏิบัติตามนี้ครับ คือสื่อต่างๆ จะปรับโทนการนำเสนอให้เรียบ ประชาชนก็งดโพสต์ภาพหรือคลิปที่ไม่เหมาะสมในโซเชียล และหากท่านไม่ได้สวมสีดำก็สามารถติดริบบิ้นสีดำที่หน้าอกซ้ายได้ครับ ดังนั้นสำหรับท่านที่กังวลเรื่องนี้อยู่ ก็จะได้รู้และรู้สึกสบายใจได้ว่า รัฐบาลไม่ได้ห้ามครับ แต่ขอความร่วมมือให้เราปรับ ซึ่งท่านสามารถดำเนินชีวิตในส่วนที่จำเป็นต่อไปได้ โดยที่ยังคงปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง และร่วมถวายความอาลัยไปพร้อมกับพวกเราทุกคนครับ สวัสดีครับ